หนึ่งในอาการไหล่ติดมักจะพบปัญหากับกล้ามเนื้อมัดหนึ่งที่เรียกว่า rotator cuff ดังนั้นวิธีการที่เราจะมาจัดการก็คือยืดกล้ามเนื้อมัดนี้กัน ประมาณ 10 ครั้งก่อน พอเรากด 10 ครั้งขยับตรงปลายมือนิดนึง อาจจะมีเสียงบ้างไม่มีเสียงบ้าง หรือจะมีเสียงแบบแปลกๆ สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการเคล็ดลับลดปวดนะครับเคล็ดลับลดปวดเนี่ยเราจะมาสอนวิธีการนวดคลายกล้ามเนื้อหรือว่าวิธีการรักษาในคนไข้อาการต่างๆเนาะใครที่สนใจแล้วก็อยากจะเรียนรู้วิธีการรักษาเนี่ยกับโรคต่างๆของคนไข้ทางกายภาพบำบัดหรือการใช้ manual technique หรือว่าใช้มือเนี่ยก็สามารถติดตามรายการนี้ได้นะครับสำหรับวันนี้นะอาการที่เราจะมาพูดถึงก็คืออาการไหล่ติดครับหนึ่งในอาการไหล่ติดมักจะพบปัญหากับกล้ามเนื้อมัดหนึ่งที่เรียกว่า rotator cuff นะครับในหนึ่งของ rotator cuff rotator cuff มี 4 มัดนะหนึ่งใน rotator cuff คือ subscapularis หรือว่ากล้ามเนื้อที่อยู่ในรักแร้ตรงนี้ครับจะอยู่จากสะบักนะมาจับที่บริเวณกระดูกต้นแขนทำหน้าที่คือหมุนแขนเข้าในลักษณะนี้ครับมันทำให้เวลาที่คนไข้เนี่ยจะยกแขนหรือว่าหมุนแขนออกแบบเนี้ย จะติดแล้วก็ไม่สามารถที่จะทำฟังก์ชันนี้ได้ดังนั้นวิธีการที่เราจะมาจัดการก็คือนวดคลายกล้ามเนื้อแล้วยืดกล้ามเนื้อมัดนี้กันเดี๋ยวมาดูวิธีกันนะครับก่อนจะเข้าไปชมคลิปอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องของพวกเราด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ ทีนี้ก่อนที่เราจะมา จัดการมันนวดกันนะ ผมขออนุญาตอธิบายวิธีการประเมิน rotator cuff ก่อนเนาะ rotator cuff เนี่ยมันจะมีอยู่ 4 มัด supraspinatus infraspinatus ซึ่งอยู่สะบักด้านหลังนะครับแล้วก็ teres minor รวมถึงกล้ามเนื้อ subscapularis เขาทำหน้าที่อะไรทำหน้าที่เหมือนแบบเป็นดินน้ำลมไฟของหัวไหล่นะคือเพิ่มความแข็งแรงให้แบบไหล่มันแข็งแรงดังนั้นโอกาสที่เราไปทำนู่นทำนี่แล้วเกิดไหล่เจ็บไหล่ฉีกก็ทำให้กล้ามเนื้ออักเสบทำให้เราปวดไหล่แต่เรายังยกไหล่ได้สุดนะแต่พอเป็นนานๆเข้านานเข้าก็เกิดการอักเสบที่ข้อไหล่ร่วมด้วยก็ได้นะครับดังนั้นปัญหาเนี่ยมันเลยทำให้คนไข้มักมีอาการปวดนะแล้วปวดร้าวลงมาที่แขนร่วมด้วยก็ได้นะครับซึ่งก็จะมีหลายๆรูปที่เป็น trigger point เป็นจุดแดงๆแล้วเลื่อลงมาอย่างเงี้ยนะซึ่ง ทำให้มีอาการปวดแล้วทำให้คนไข้ยกแขนไม่ได้และหมุนแขนไม่ได้ด้วยนะครับ มาดูวิธีการนวดคลายกล้ามเนื้อโดยเทคนิคของเรากันนะเดี๋ยวผมจะสอนหลายๆเทคนิครวมกันนะครับ มาดูนะครับสำหรับก่อนที่เราจะทำการ นวดคลายกล้ามเนื้อควรเช็คก่อนนะว่าปัญหาของกล้ามเนื้อเขาเป็นไงถ้าเผื่อเราตั้งแขนกางแขนแล้วตั้งแขนแล้วหมุนแขนอย่างเงี้ยแล้วคนไข้บอกเจ็บตึงตรงนี้มากแล้วเจ็บหัวไหล่มากนะเราก็จะไม่ไปยุ่งกับเขาเยอะนะครับแสดงว่าคนไข้เขาเป็นมากแล้วเราก็จะต้องทำให้เบาลงเนาะแต่ถ้าคนไข้ไปได้สุดแต่ยังมีอาการขัดที่ช่วงปลายเนี่ยแสดงว่าอาการมันดีขึ้นหน่อยนะครับหรือว่ากางแขนได้ขึ้นไม่สุดพวกนี้ก็มีปัญหาขัดมากหน่อยนะครับต่อมาเราจะกดคลึงไปที่กล้ามเนื้อเนี่ยเบาๆดูซิว่ามีก้อนเกร็งหรือว่าเกร็งเป็นลำไหมถ้ามันมีอาการตึงเจ็บหรือว่ามีอาการเกร็งเป็นลำเนี่ยก็แสดงว่ากล้ามเนื้อมัดเนี่ยมันแข็งมากมันมีปัญหามากนะครับดังนั้นเรามาดูวิธีการนวดกันครับ ตอนแรกเริ่มต้นผมจะให้เริ่มต้นจากรอบๆหัวไหล่กันนะครับประมาณนี้ก่อนนะ โอเคนะครับ ลูบไปที่หัวไหล่ถ้าคนไข้มีอาการปวดกล้ามเนื้อมัดอื่นร่วมด้วยเนี่ยเราก็ทำร่วมด้วยได้พยายาม จับคนไข้เบาๆเนาะพยายามจับแขนคนไข้ให้อยู่ในท่าที่เหมาะสมก็คือไหล่เขาจะหมุนเข้ามานิดนึงประมาณนี้นะครับแล้วก็ถ้าเป็นผู้หญิงผู้ชายก็หาผ้ามาปกให้หน่อยเนาะที่บริเวณหน้าอกนะครับบางทีเขาอาจจะ therapist เป็นผู้หญิงเป็นเพศตรงข้ามกันนะบางทีเขาก็จะอายนะครับดังนั้นการไม่ expose คนไข้จะดีที่สุดแล้วนะครับโอเค แบบนี้ก่อนนะครับสำหรับตัว ทางด้านหน้าหัวไหล่นะโอเคเนาะ แต่จริงๆเนี่ยเราจะมักจะพบปัญหาที่เกิดขึ้นไม่ใช่แค่กล้ามเนื้อ subscapularis หรอกครับแล้วก็จะมีหลายๆมัดหรือว่าหลายๆตัวที่เป็นดังนั้น ทำรวมๆกันเนี่ยเหมือนที่ผมกำลังทำให้เนี่ยมันก็จะได้ รวมๆกันเลยนะแต่ว่าจุดเด่นมันคือตัว subscapularis ก็ ค่อยไปเน้นตรงนั้นเอานะครับหงายมือประมาณนี้นะครับใช้ oil นะครับใช้ oil นะ ใช้ oil นะครับ ใช้โลชั่นก็ได้ครับแต่ว่า oil นิดนึงก็จะดีกว่า ขออนุญาตยืนนะ แรกๆเนี่ยเราลงดูนะฮะเราลงที่ชั้น fascia ชั้นผิวหนังใต้ผิวหนังไปนิดนึงอ่ะเราลงแค่นั้น แรงลงแค่นั้นนะไม่ถึงกล้ามเนื้อนะครับสังเกตดีๆนะ แต่ระวังถ้าไม่มี oil มันจะแสบผิวเนาะดังนั้นใช้ oil ร่วมด้วยจะดีนะครับ จริงๆทำมาถึงมือเลยก็ได้ครับแต่ว่าวันนี้เราเน้นที่ subscapularis ผมขออนุญาตเน้นๆที่บริเวณรอบๆหัวไหล่นะครับ โอเคนะเสร็จแล้วค่อยๆกางแขนออกนะครับแล้วก็ลูบ ขึ้นนะครับ พยายามไม่ expose คนไข้มาก แล้วก็ค่อยๆหมุนแขนออกไปในลักษณะนี้ นะครับ แขนไปในลักษณะนี้ หลังจากที่เราคลายกล้ามเนื้อที่บริเวณหน้าอกแล้วเราก็จะมาที่บริเวณ biceps กันบ้างนะ จริงๆกล้ามเนื้อ subscapularis เนี่ยมันจะอยู่ที่บริเวณใต้ต่อสะบัก สะบักทางอีกฝั่งนี้นะสมมุตินี่คือสะบักนะครับสะบักหลังอ่ะ ทางด้านหลังมันจะอยู่ตรงนี้เดี๋ยวให้ตะแคงนิดนึง นิดเดียวนิดเดียว สะบักหลังจะเป็นตรงนี้นะครับแล้วเนี้ยเราเปิดมาหันหน้ามา ปุ๊บสะบักก็ยังอยู่ตรงนั้นใช่ไหมตัวกล้ามเนื้อมันจะอยู่ตรงนี้ครับทีนี้มาดูพวกกล้ามเนื้อที่จะไปจับที่ humerus แล้วก็กล้ามเนื้อไปจับที่กระดูก หัวไหล่ไปจับที่กระดูกสะบักทางด้านในนะครับเป็นเราเรียกว่า biceps เขาจะจับมาจากนี่นะและยาวไปนี่ซึ่งมันก็จะสัมพันธ์กันนะครับ พวกนี้ก็จะเกี่ยวพันกันนะ คลายกล้ามเนื้อประมาณสัก 3-5 รอบเนาะชั้นแรกเราจะคลายที่ fascia ชั้นต่อมาเราจะคลายที่ ตัว ลึกลงไปถึงกล้ามเนื้อเนาะตอนแรกเราเป็น fascia ก่อนประมาณ 3-5 stroke นะ 3-5 รอบนะครับเสร็จแล้วเราก็จะลงลึกลงไป ประมาณรอบที่ 6 ถึงรอบที่ 10เนี่ยเป็นกล้ามเนื้อนะครับติดกับกระดูกไปเลยก็ได้นะครับโอเคนะ อันนี้เป็นตัว biceps เนาะ เสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้วสมมติ biceps เสร็จแล้วเราก็จะไปดูที่ถ้าคนไข้หงายมือไม่ได้ก็ตั้งมือไว้นะครับแต่ถ้าคนไข้หงายมือได้เนี่ยดีเลยนะครับเราจะไปคลายที่ตัว pectoralis minor กันนะ pec minor กัน สังเกตว่าผมจะยังไม่คลายที่ subscapularis แต่แรกเนาะเราจะค่อยๆไล่ไปทีละมัด ไล่ไปทีละ fascia นะครับ ลงไปทีละชั้นทีละชั้นนะครับมันจะลึกเข้าลึกเข้าแล้วก็จะไปถึงกล้ามเนื้อมัดนั้นแล้วเราค่อยไปจัดกระดูกที่บริเวณนั้นร่วมด้วยก็จะดีนะครับ แต่ส่วนใหญ่เนี่ย จะเจอก็คือคนไข้ที่ไหล่ติดแล้วก็หมุนเนี่ยไม่สุดหรือว่าคนที่เจ็บไหล่เขาจะหมุนอย่างนี้ไม่ได้ดังนั้นเราควรจะเอามือเนี่ยประคองมือเขาไว้หน่อยเนาะไม่งั้นเนี่ยคนไข้เขาจะเจ็บมากและปวดมากเลยนะครับ โอเค สมมุติว่าผมขออนุญาตเอามือวางนะเพราะว่ามันจะบังกล้องไม่ใช่อะไรแต่จริงๆผมจะจับอย่างนี้แล้วก็ทำไปด้วยนึกภาพออกไหมดังนั้นเวลาเราไปทำก็ ไป modify เอานะครับไปปรับปรุงเอาประยุกต์เอานะ ต่อนะอันนี้คือ pectoralis minor แล้วเนาะ ลงไปใต้ pectoralis minor นะครับก็จะเริ่มเป็นกล้ามเนื้อ ตัว subscapularis แล้วก็จะเจอตัว latissimus dorsi บางส่วนนะครับทีนี้ถ้าชิดมาทางซี่โครงเนี่ยจะเป็น serratus anterior นะ serratus เป็นกล้ามเนื้อติดกระดูกสันหลังเลยครับตัว subscapularis เนี่ย จะเป็นกล้ามเนื้อที่ติดตัวสะบักเนาะแล้วก็ latissimus เนี่ยมาจากกระดูกสันหลังเลยมาจากหลังส่วนล่างเลยนะครับมันใหญ่มากมันยาวมากคุมหลังส่วนล่างเลย นะครับ ให้คนไข้หายใจเข้าลึกหายใจออกยาวไปเรื่อยๆนะครับ พยายามให้คนไข้ผ่อนคลายมากที่สุดเนาะ นะครับแล้วเราก็พยายามลงลึกเข้าไปเรื่อยๆนะ อาจจะใช้มือนะครับค่อยๆล้วงเข้าไปนะครับค่อยๆล้วงเข้าไปนะ ประมาณนี้ทำมุมประมาณนี้นะครับ กดคลึงหากล้ามเนื้อนะครับจับตรงสะบักอีกมือนึงก็จับล้วงเข้าไปที่กล้ามเนื้อ ก็จะอยู่ลึกหน่อยนะครับ กล้ามเนื้อมัดนี้จะอยู่ชั้นลึกมากนะครับถ้าคนไข้เนี่ย ไหล่ติดเนี่ยจะยกไหล่ขึ้นไม่ได้ดังนั้น เวลาเราคำคนไข้จะเจ็บมากแล้วก็ปวดมากเลยนะดังนั้นต้องระวังนะครับกล้ามเนื้อมัดนี้ แล้วก็อยู่ใกล้ๆตรง มุมเขาเรียกว่าอะไรไตรแองเกิลสามเหลี่ยมของ จักระแล้เนี่ยมันจะมีพวก เส้นประสาทกับหลอดเลือดด้วยเนาะดังนั้นเวลาเรานวดคลายกล้ามเนื้อให้ระวังนะครับ ถ้ากดโดนเพาส์มีแบบ เหมือนเพาเต้นอยู่ปลายมืออย่างเงี้ยเราต้องถอนมือออกมาอย่ากดไปลึกถึงนั่นเนาะอาจจะทำให้คนไข้บาดเจ็บได้นะครับ ช้าๆไม่ต้องรีบนะครับอย่างนี้ผมทำให้ดู เห็นไหมฮะพอได้ไหม นะครับ ถามคนไข้ด้วยเนาะว่าคนไข้มีอาการเจ็บตึงไหม นะครับใช่บริเวณที่มีปัญหาไหมนะครับ ถ้า โดนกล้ามเนื้อจริงๆเนี่ยคนไข้จะรู้สึกเลยเราจะรู้ได้เลยว่าตรงนี้แหละที่มันทำให้เขามีอาการปวดร่วมนะครับ Subscapularis เนี่ยเจอบ่อยมากในคนไหล่ติดแล้วก็น้อยมากที่เราจะไปนวดไปจัดการมันเพราะว่ามันอยู่ลึกแล้วก็ไม่ค่อยอยากจะ expose กันตรงนี้ นะครับ ซึ่งถ้าใครทำได้เนี่ยจะดีในคนไข้คนไข้ไหล่ติดหรือว่าคนไข้ที่เจ็บหัวไหล่นะครับ โอเคไหมครับพอได้เนาะทีนี้ผมจะให้เทคนิคหนึ่งนะ ให้คนไข้นะ หมุนไหล่เท่าที่ได้แล้วเรากดไปที่กล้ามเนื้อมัดนั้นนะครับ ให้คนไข้หมุนเท่าที่ได้เนาะเรากด นะครับ หมุนออกฟืบช้าๆนะครับหมุนออก ช้าๆไปเรื่อยๆนะครับหมุนออกแบบนี้ หมุนออกครับ ออกครับ ประมาณนี้นะครับ เราจะไล่จน รอบๆตรงแองเกิลนี้เลยนะครับตรงสามเหลี่ยมนี้เลยนะสามเหลี่ยมคือตรงนี้นะสามเหลี่ยมนี่เห็นไหม เป็นสามเหลี่ยมนะครับ พยายาม จัด เวลาเรานวดเนี่ยเวลาเราอะไรเนี่ยพยายามสอนคนไข้แนะนำคนไข้ด้วยว่าปัญหา ของที่เราเป็นเนี่ยมันของคนไข้เป็นอ่ะมันคืออะไรที่เรากำลังนวดเนี่ยเรานวดทำไมเราทำทำไมทำเพื่ออะไรเนี่ยจะดีนะครับสำหรับการนวดเพื่อแก้อาการให้คนไข้หรือว่ารักษาอาการปวดของคนไข้เพราะว่าคนไข้จะได้เข้าใจว่าต่อไปเขาจะต้องดูแลตัวเองยังไงเนาะไม่งั้นเดี๋ยวเขาก็จะทำแบบเดิมๆแล้วก็กลับไปใช้แบบเดิมแล้วก็อย่าลืมการบ้านที่จะต้องให้คนไข้ด้วยว่า คนไข้จะต้องไปทำอะไรบ้างพวกนี้นะครับ Subscapularis เดี๋ยวจะมีอยู่ในซีรีส์ของกายภาพง่ายๆกับบัณฑิตเนาะเวลาออกกำลังกายคนไข้ไหล่ติดหรือว่าออกกำลังกายใน ตัว คนไข้ Subscapularis นะครับอ่ะตรงนี้นะจะเห็นว่าผมจะจับมาถึงต้นแขนเลยเนาะจริงๆเนี่ยมันจะอยู่ลึกมากนะตัวนี้มันสอดเข้ามาใต้ ต่อ bicep นะ bicep muscle เขาอยู่อย่างนี้ใช่ไหม bicep ไหนงอศอกเข้ามาครับเห็นไหมฮะ bicep muscle เขาอยู่ตรงนี้นะครับแต่ตัวเนี้ยมันจะสอดเข้าไปใต้ bicep อีกทีนึงนะครับซึ่งเวลาเรานวดเราก็จะช้อน bicep ขึ้นมา จับไปจนถึงหัว humerus ซึ่งมันยากมากนะเราทำเท่าที่ได้นะครับทำเท่าที่ได้ไม่ใช่แบบกดเอาไปแบบเอาเป็นเอาตายจนลึกขนาดนั้นอันตรายเนาะเพราะมันจะมีหลอดเลือดมีอะไรด้วยนะครับดังนั้นเราคลายตั้งแต่ตัว bicep tendinitis คลายตั้งแต่กล้ามเนื้อ bicep แล้วเนี่ย ก็คาดหวังว่า bicep มันจะนิ่มแล้วเวลาเรานวดไปข้างใต้มันจะลึกลงไปถึงตัวจุดเกาะของ subscapularis ได้นะครับ โอเค พอได้เนาะอันนี้เราดูนะฮะตึงมากใช่ไหม ประมาณนี้นะครับ โอเคให้คนไข้หายใจทำ relaxation ไปด้วย ไปแล้วครับเทคนิคนึงอ่ะทีนี้ดูอีกเทคนิคนึงนะอ่ะให้คนไข้ค่อยๆกดแขนลงมาสู้แรงกันเอามือหนึ่งแตะไว้ที่กล้ามเนื้อนะครับกดแขนลงมาหมุนแขนลงมา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10หายใจเข้าหายใจออกแล้วผ่อนแรง ผ่อนแรงครับผ่อนแรงไม่เกร็งแขนพอละ ประมาณนี้นะต่อมาอีกครั้งหนึ่งกดแขนลงมาเบาๆ 30% นะครับหายใจเข้าหายใจออกไปเรื่อยๆนะ สู้กันสู้กัน1 2 3 4ประมาณ10วินะครับให้คนไข้เกร็งไว้ประมาณ10วิ ทีนี้หายใจเข้าลึกหายใจออกยาวแล้วผ่อนแขนนี่นะครับจะทำให้กล้ามเนื้อที่มันเกร็งอยู่มันคลายนะครับกดแขนหายใจเข้าหายใจออกไปเรื่อยๆนะครับ เกร็งไว้นะครับนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10หายใจเข้า หายใจออกแล้วผ่อนแรงลงผ่อนแรงแขนลงครับผ่อนแรงแขนลงประมาณนี้ ทำไปเรื่อยๆนะครับจนกว่ามันจะได้ช่วงสุดท้ายนะครับคือลงไปได้สุดนะเวลาเราฝึกนะโอเคไหมพอได้เนาะ มันจะเป็นการทำให้กล้ามเนื้อ Subscapularis เนี่ยมันคลายแล้วก็ทำให้ ROM หรือว่าองศาการเคลื่อนไหวของไหล่มันยกได้สูงขึ้นเป็นเทคนิคนึงนะครับของกายภาพบำบัดนะ ต่อนะ เราจะจัดกระดูกนิดนึงเนาะจัดกระดูกที่หัวไหล่นะครับตรงที่เป็นกระดูกข้อไหล่เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะจัดกระดูกที่บริเวณสะบักร่วมด้วยนะเพื่อที่จะให้ ข้อต่อมันคลายมันเบาขึ้นนะครับโอเคเนาะเราจะทำกดลงไปตรงๆแบบนี้นะครับที่ข้อต่อนะ ประมาณนี้ ประมาณ10ครั้งก่อนพอเรากด10ครั้งขยับตรงปลายมือนิดนึงขยับตรงปลายมือนิดนึง ให้มันมีการหมุนหมุนเล็กๆนะครับให้มีการหมุนเล็กๆนะ เพื่อจะให้กล้ามเนื้อมันคลายออกกล้ามเนื้อมันคลายออกนะครับ จำได้ใช่ไหมว่า Subscapularis จับจากตรงสะบักมาจับที่หัวของ humerus นะครับ ก็คือจับจากสะบักมาจับที่ต้นแขนนั่นแหละหัวของต้นแขนนะฮะ ดังนั้นเราจะต้องหมุนต้นแขนร่วมด้วยทำไมผมถึงหมุนต้นแขนเพราะว่ากล้ามเนื้อมันอยู่อย่างนั้นนะถ้าเราจะกดที่สะบักอย่างเดียวมันก็จะไม่จับจุดเกาะต้นเกาะปลายเท่าไหร่นะอีกอันนึง หมุนลงเลยนะครับแล้วเรากดค้าง2 3เบาๆนะครับ4 5 6ต้องมั่นใจว่าจุดที่กดคือกระดูกนะเวลาเรากดเนี่ยจะเห็นหัวกระดูกเนาะแล้วเรากดลง6 7 8 9และ10แล้วก็พักนะครับ แล้วก็ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 10 พักครับ โอเคนะ ประมาณนี้นะครับ อีกอันนึงคือเราจะดึง traction นะ หนีบแขนเลยนะ แล้วก็ traction ลงมาจับที่บริเวณ ขอบของกระดูกนะครับ จับตรงนี้นะ แล้วก็ดึงกระดูกนิดนึง ค้างไว้ แล้วผ่อนประมาณ 10 วินะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 10 แล้วผ่อนประมาณสัก 3 เซตพอนะ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 2 นะ ดึงเลยนะครับ ใช้น้ำหนักตัวนะ ทิ้งน้ำหนักตัวไปไม่ใช่ใช้แต่แขนเราเนาะ ถ้าใช้แขนเรามันจะเป็นกระชากแล้วเราจะเกร็งกล้ามเนื้อแขนเยอะ เราหนีบ อย่างเงี้ย แล้วก็ดึงเลยครับ ถ้าใครที่แบบคนไข้ตัวใหญ่ แต่ถ้าตัวเล็กหน่อยก็ไม่มีปัญหานะ ดึงแป๊บเดียวก็ได้ละนะครับ แต่ถ้าตัวใหญ่นี่หนีบแล้วก็ใช้น้ำหนักตัวทิ้งมาเลยครับ จะได้ save ตัวคนรักษาด้วย โอเคไหม ผ่อนนะครับ ดึง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอเค ประมาณนี้นะครับ ครับ ต่อไปนะครับ ให้คนไข้นอนตะแคงในท่านี้นะ แล้วก็เอา oil นะ เอาน้ำมันเนี่ยนะลูบ เราจะทำการทำ manual therapy แบบนี้ อย่างน้อยประมาณสักวันเว้นวัน นะครับ หรือวันเว้น 2 วันเนาะ เพื่อจะไม่ให้คนไข้เขาระบมมากไป ระหว่างวันก็ให้เขาบริหารไปนะครับ แต่ถ้าใครที่ ทำได้ดีเทคนิคดี อาจจะวันต่อวันเลยในช่วงแรกๆ แล้วก็ค่อยๆห่างออกก็ดีนะครับ แต่ว่าต้องระวังนะ ทำหนักไปเนี่ยคนไข้ต้องพักนานหน่อย แต่ถ้าทำเบานะก็อาจจะต่อกันได้นะครับ ดูนะ คลายกล้ามเนื้อไปรอบๆสะบักเลยนะครับ เห็นไหมฮะ สังเกตว่ายังไม่ใช่ subscapularis แต่จะเป็นกล้ามเนื้อรอบสะบัก เพราะอะไร เพราะเราจะทำการ คลายสะบัก เพื่อจะทำให้เราจะ move เราจะจัดกระดูกสะบักนะกันนะครับ ผมจะคลายกล้ามเนื้อที่รอบๆสะบัก มีด้านบนเห็นไหมฮะ มีด้านล่างนะครับ ลูบๆไปข้างบนเนาะ บริเวณใต้ผิวหนังก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราจะลงลึกลงไปอีกนะครับ โอเค พอได้เนาะ ต่อนะครับ ทีนี้เราจะคลายกล้ามเนื้ออีกนิดนึง เอาแขนขึ้นมา ปล่อยแขนไว้อย่างนี้นะครับ ตรง subscapularis เหมือนกันใช้นิ้วโป้งล้วงเข้าไป นะครับ นิ้วโป้งนะฮะ ล้วงแล้วก็ลูบ แบบนี้นะครับ 2 ฮึบ 3 ประมาณสัก 10 รอบเนาะ 4 ถ้าเจอก้อนแข็งเป็นไตให้เน้นเลยนะ ให้เน้นตรงจุดนั้น ซ้ำประมาณสัก 5-10 ครั้งเลย แต่ถ้าไม่เจอก็ประมาณสัก 3-5 ครั้งก็พอนะครับ นะครับ แล้วก็สังเกตว่ามือจะขยับไปเรื่อยๆแล้วก็เคลื่อนไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆนะ Subscapularis เนี่ยเป็นกล้ามเนื้ออมตะมาก เป็นง่ายเจ็บง่ายแล้วก็รักษายากเพราะว่า แป๊บเดียวมันก็อยู่ในท่าติดแล้วมันทำให้ติดง่ายมากนะครับ โอเค นี่คลาย subscapular แล้วนะครับ เห็นไหมฮะมันจะเป็นรอบๆสะบักเลยเนาะเมื่อกี้เราคลายด้านบนสะบักด้านหลังสะบักด้านในสะบักตรงกลางสะบักนี้มาด้านนอกสะบักตรงนี้นะโอเคนะ โอเค ทีนี้แขนคนไข้ วางเหมือนเดิมนะครับจับขอบสะบักเห็นไหมครับขอบสะบักนะ จับขอบสะบักจับขอบบนขอบล่างนะดันเข้าหาตัว จากตรงนี้เข้าไปตรงกลางข้างใน1 10 ที ผม control ที่หัวไหล่ร่วมด้วยมันจะได้ไปได้เยอะขึ้น2 3 4 5 10 ทีนะครับ6 7 8 9และ10นะครับผมทำชิปขึ้นลงขึ้นลงแบบนี้นะครับ1ขึ้นลง2 3 4 5 6ใช้ตัวเนาะใช้น้ำหนักตัวขึ้นลงไปมา8 9และ10นะครับหมุนสะบักควงเป็นวงกลม1 2 3 4 5ไปเรื่อยๆนะครับ10 ถึง 20รอบนะหมุนกลับ หมุนกลับนะครับท่านี้คนไข้ชอบมากเลยนะ มันเป็นการจัดกระดูกหัวไหล่จัดกระดูกสะบักนะครับ คนไข้ชอบมากเลยแล้วก็ มันทำให้อาการปวดลดลงได้เยอะเลยนะครับแล้วมันก็ทำให้ องศาการเคลื่อนไหวขยับได้เยอะขึ้นไหล่ยกได้เยอะขึ้นพวกนี้ต้องควรจะต้องทำให้เขาด้วยนะครับ สำหรับคนไข้ไหล่ติดเนาะโอเคเสร็จแล้วจับที่บริเวณ ข้อต่อนี้นะครับกระดูกไหปลาร้ากับกระดูกสะบักนะจับตรงนี้บีบเข้ามา ดันขึ้นดันลง ขึ้นลง นะครับบิดเข้าบิดออก พวกนี้นะครับ ขึ้นหน้าหลัง แบบนี้นะครับ movement ดู movement ดีๆการเคลื่อนไหวดีๆ เข้าในออกนอกนะครับทิศละประมาณสัก10ครั้งก็พอ เนาะ พวกนี้ข้อต่อมันจะไม่ใช่เป็นแบบจอยแบบแคปซูลเนาะมันอาจจะไม่มีเสียง หรืออาจจะมีเสียงดังก๊อกแก๊กก็ได้มันเป็นการแบบต่อกันดังนั้นมันเป็นข้อต่อครับอาจจะมีเสียงบ้างไม่มีเสียงบ้างหรือจะมีเสียงแบบแปลกๆก็ไม่ต้องแปลกใจนะมันเป็นแบบนี้แหละ นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ สำหรับ AC Joint โอเค ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนวดคลายกล้ามเนื้อที่บริเวณ Subscapularis ตรงนี้เนาะ จริงๆนวดหลายๆจุดเลยนะเพื่อจะจัดการที่กล้ามเนื้อมัดนี้แหละแต่ตัวหลักๆคือกล้ามเนื้อมัดนี้ต้องเน้นเยอะหน่อยนะครับอย่าลืม test ก่อนทำแล้วก็อย่าลืมเช็ค recheck อีกครั้งหนึ่งว่าทำแล้วเนี่ยไหล่มันหมุนได้เยอะขึ้นไหมมันเป็นอย่างไรนะครับถ้ามันยังขึ้นไม่สุดเราก็ไปเน้นที่ตัว Subscapularis อีกเนาะวิธีนี้เป็นเทคนิคที่เอามารวมๆให้นะครับลองเอาไปใช้ดูก็มีหลายๆอันถ้าใครที่สนใจอยากจะติดตามก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยถ้าใครอยากจะได้คลิปหรือว่าการรักษาที่กล้ามเนื้อมัดไหนนะแนะนำเข้ามาใต้คอมเมนต์หรือว่าถ้าใครที่เอาเทคนิคนี้ไปใช้แล้วเป็นยังไงบ้างก็อย่าลืมมาเล่าให้ฟังบ้างนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ ท่านที่อยากมีความรู้เรื่องสุขภาพสามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage บัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกนะครับอย่าลืมกดไลค์กดเห็นก่อนใครท่านจะไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆของพวกเรานะครับส่วน YouTube Channel อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งให้ YouTube Channel บัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกครับจะมีคลิปวิดีโอใหม่ๆคอนเทนต์ใหม่ๆเกี่ยวกับสุขภาพให้ท่านทุกวันเลยนะครับส่วนท่านที่ต้องการปรึกษาปัญหาสุขภาพสามารถ LINE เข้ามาได้ที่ LINE OA ของเรานะครับ Line ID @บัณฑิตคลินิกครับ @bunditclinic @บัณฑิตคลินิกครับส่วนท่านที่ต้องการจะรักษาด้วยกายภาพบำบัดสามารถโทรนัดหมายได้ที่เบอร์ 0853699977 ครับ 0853699977 สามารถนัดหมายได้ทั้ง2สาขาของพวกเราเลยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ